สวัสดีค่ะ พบกันค่ะในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ของชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ค่ะ เจอกันค่ะเป็นคลิปที่ 30 แล้วนะคะ คลิปนี้ค่ะคุณครูจะพาเราขึ้นเรื่องใหม่นะคะ ให้นักเรียนค่ะเปิดหนังสือไปที่หน้า 24 นะคะ เรามาดูเลยค่ะ การคูณจำนวนนับกับเศษส่วนนะคะ ตัวอย่างนะคะ พิจารณาผลคูณของ 3 คูณกับเศษ2ส่วน7ค่ะ ก็คือเหมือนจะมีด้วยกันอยู่ 2 วิธีนะคะ ก็คือเศษ2ส่วน7บวกกัน 3 ครั้งค่ะ ถ้าส่วนเราเท่ากันแล้วเราก็เขียนตัวเดียวนะคะ เท่ากับค่ะ 2 บวกกัน 3 ครั้งส่วน 7 ค่ะ หรืออีกวิธีหนึ่งนะคะก็คือ3คูณ2ค่ะ ส่วน 7 3คูณ2ก็คือเอาจำนวนนับค่ะ คูณกับตัวเศษค่ะ ส่วนเป็น 7 ตัวเดียวหนูก็เขียนเลข 7 นะคะ เท่ากับเท่าไหร่คะ3คูณ2เป็น 6 ใช่ไหมคะ หนูก็เขียนเลข 6 ลงไป ส่วนเป็นเลข 7 หนูก็เขียนเลข 7 นะคะ แสดงว่าค่ะ3เศษ2ส่วน7เท่ากับ3คูณ2ค่ะ ส่วน 7 นะคะ เท่ากับเศษ6ส่วน7ค่ะ เราไปดูต่อไปเลยนะคะ ต่อไปค่ะ พิจารณาผลคูณของ 2 คูณกับเศษ4ส่วน9ค่ะ ก็คืออะไรคะ อันดับแรกเราก็ต้องลอกโจทย์ลงมาก่อนนะคะ เท่ากับเศษ4ส่วน9บวกกัน 2 ครั้งค่ะ เท่ากับ4บวกกับ4ส่วน9ค่ะ เท่ากับเท่าไหร่คะ เรามาดูอีกขั้นตอนหนึ่งเลยนะคะ ก็คือเอาจำนวนเต็มค่ะ คูณกับตัวเศษก็คือ2คูณกับ4ค่ะ 9 มีตัวเดียวก็คือตัวส่วนหนูก็เขียนลงไปเหมือนเดิมนะคะ เท่ากับต่อเลยค่ะ2คูณ4เป็น8นะคะ ส่วนเป็น9หนูก็เขียน9ลงมาเลยค่ะ ไม่ต้องไปเปลี่ยนอะไรนะคะ แสดงว่าค่ะ2คูณกับเศษ4ส่วน9เท่ากับค่ะ2คูณ4ค่ะ ส่วน9เท่ากับเศษ8ส่วน9ค่ะ เราเปิดหนังสือหน้าที่ 25 ต่อเลยนะคะ เปิดหนังสือหน้าที่ 25 แล้วใช่ไหมคะ พิจารณาค่ะ การหาผลคูณของเศษ1ส่วน2คูณกับ6นะคะ ดูค่ะ เศษ1ส่วน2ของ6เท่ากับ3ใช่ไหมคะ ดังนั้นเศษ1ส่วน2คูณ6เท่ากับ3ค่ะ เนื่องจากนะคะดูกรอบสี่เหลี่ยมสีเหลืองนะคะ เนื่องจาก6คูณกับเศษ1ส่วน2เท่ากับตัวเศษของเราค่ะ ข้างบนก็จะเป็น6คูณ1นะคะ ตัวส่วนก็เป็นส่วน2ตัวเดียวค่ะ6คูณ1ก็จะเป็น6 2ก็เขียนลงมาเลยค่ะ เอามาหารกันนะคะ เอา6เป็นตัวตั้ง2เป็นตัวหารค่ะ2อะไรได้6คะ2คูณ3เป็น6ลบกัน หารลงตัวแสดงว่าตอบ3นะคะ ต่อไปเลยค่ะ พิจารณาผลคูณของเศษ2ส่วน3คูณกับ 12 นะคะ ดูข้างๆเลยค่ะ เนื่องจากนะคะ 12 คูณเศษ2ส่วน3ค่ะ ส่วนของเราเป็นเลข3ใช่ไหมคะ เราไม่ต้องไปเปลี่ยนนะคะ เท่ากับค่ะ เอาจำนวนนับค่ะ มาคูณกับตัวเศษนะคะ ก็จะเป็นเศษ 12 คูณ2ส่วน3นะคะ 12 คูณ2เป็น 24 ค่ะ 3 ก็เหมือนเดิมเพราะว่ามีส่วน 3 มันเดียว หนูก็เอามาหารกันค่ะ เพราะว่าเป็นเศษเกิน หนูก็หารออกมา เอา 24 ตั้ง เอา 3 เป็นตัวหาร 3 อะไรถึงจะได้ 24 คะ 3 คูณ 8 เป็น 24 ลบกันลงตัวค่ะ ตอบ 8 เฉยๆนะคะ เราไปดูหน้าที่ 26 เลยค่ะ เราเปิดหน้าที่ 26 แล้วใช่ไหมคะ ดูตัวอย่างที่ 1 ค่ะ หาผลคูณของ 5 คูณกับเศษ 7 ส่วน 12 ค่ะ วิธีทำค่ะ ลอกโจทย์ลงมาก่อนนะคะ เท่ากับค่ะ เราจะทำการคูณ ก็คือเอาจำนวนนับค่ะ คูณกับตัวเศษ จำนวนนับของเราคือ 5 ตัวเศษของเราเป็นเลข 7 ใช่ไหมคะ ก็จับคูณกันเลยค่ะ ตัวส่วนของเราเป็น 12 ใช่ไหมคะ ไม่ต้องไปทำอะไรค่ะ ก็เขียนไว้เหมือนเดิม ก็เป็น5คูณ7เป็น 35 ค่ะ ส่วนเป็น 12 หนูก็เขียนเหมือนเดิมนะคะ ข้อนี้เป็นเศษเกิน หนูก็ต้องเอามาหารกันนะคะ เอา 35 เป็นตัวตั้งค่ะ หารกับ 12 ได้เท่าไหร่คะ 12คูณ2เป็น 24 ค่ะ 12คูณ2นะคะ เป็น 24 ลบกันออกมาค่ะ เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ 11 ค่ะ ข้อนี้ก็จะตอบจำนวนเต็ม 2 เศษ 11 ส่วน 12 นะคะ เขียนให้เรียบร้อยนะคะ ข้อไหนถ้าเป็นเศษเกิน หนูก็ทำให้เป็นจำนวนคละให้เรียบร้อยนะคะ เรามาดูตัวอย่างที่ 2 กันเลยค่ะ หาผลคูณของเศษ4ส่วน9คูณกับ 45 นะคะ วิธีทำข้อที่ 1 ค่ะ จะมีด้วยกันอยู่ 2 วิธีนะคะ ก็ลอกโจทย์ลงมาก่อนค่ะ คูณก็คือเอาตัวเศษค่ะ ก็คือเลข 4 คูณกับจำนวนนับค่ะ ส่วนของเราเป็น 9 หนูก็เป็นเลข 9 นะคะ ข้อนี้จะมีการตัดเยอะนะคะ การตัดก็คือให้เราทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำค่ะ ข้อในการยากของวิธีการคูณเศษส่วนนะคะ เราก็ต้องหาแม่สูตรคูณค่ะ มาตัดจำนวนและก็ผลคูณให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำค่ะ 4คูณ4คูณ45 ก็จะเป็น 180 นะคะ ส่วน 9 หนูก็เขียนส่วน 9 ลงมาเลย ข้อนี้ให้หนูเอาอะไรคะ เอาแม่ 9 มาตัดค่ะ แม่ 9 มาตัดนะคะ ทั้งตัวเศษแล้วก็ตัวส่วน เพื่อให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะคะ 9 อะไรถึงจะได้ 180 คะ 9คูณ20 ใช่ไหมคะ 9 อะไรถึงจะได้ 9 คะ 9 1 ก็จะได้เศษ 20 ส่วน 1 ค่ะ สามารถหารได้อีกนะคะ เอา 20 เป็นตัวตั้ง 1 เป็นตัวหาร 1 อะไรได้ 20 1คูณ20 ค่ะ ลบกันออกมาเหลือ 0 ข้อนี้ก็จะตอบ 20 นะคะ เพราะว่าหารลงตัว เรามาดูวิธีทำที่ 2 เลยค่ะ วิธีทำที่ 2 นะคะ โจทย์เหมือนเดิม ก็คือเศษ4ส่วน9คูณกับ 45 นะคะ อันนี้เขาจะตัดไปเลย ข้อนี้นะคะ พอเราเขียนเสร็จนะคะ เขาก็จะเอาแม่9มาตัดเลยค่ะ ตัดให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำก่อนนะคะ เพราะว่า 9คูณ1เป็น 9 แล้วก็ 9 5 เป็น 45 ใช่ไหมคะ ก็จะมีผลลัพธ์อยู่ที่ 4คูณ5ค่ะ ไม่ใช่4คูณ45 นะคะ จะเป็น 4คูณกับ 5 ก็จะเป็น 20 ค่ะ ส่วนของเราก็จะเป็น 1 นะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ เอามาหาร เอา 20 เป็นตัวตั้ง เอา 1 เป็นตัวหาร แม่อะไรคะ ลบกันออกมาค่ะ ก็จะได้ผลลัพธ์อยู่ที่ 20 เหมือนกันนะคะ มาดูการบ้านค่ะ หนังสือเรียนค่ะ หน้าที่ 26 ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 3 นะคะ ให้หนูเลือกเอามี 2 วิธีอย่างที่คุณครูพาทำไปนะคะ ให้หนูเลือกเอาวิธีใดวิธีหนึ่งหรือจะทำทั้ง 2 วิธีเลยก็ได้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าคุณครูจะมาเฉลยนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ